สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับ ผมอาจารย์ต๋องนะครับ ก็เข้ามาสู่การทำนายดวงนะฮะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะเป็นการทำนายแบบ General Reading นะฮะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญ และมีเลขนำโชคให้คุณลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้ด้วยนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศี สามารถฟังทั้งสองอันก็ได้นะคะ เพื่อความแม่นยำมากที่สุดนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านมาบอกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ในส่วนของเรื่องดีๆ รับฟังไว้นะครับ ให้มันเป็นพลังบวกให้กับตัวท่านนะครับ แต่ว่าถ้าอันไหนมันฟังดูแล้วดูเครียดดูน่ากังวลใจ ให้คิดซะว่าผมเล่านิทานให้ฟังขำๆ อย่าไปคิดอย่าไปวิตกกังวลกับมันมากนะครับ ลองเข้าสู่การทำนายดวงกันดีกว่าครับ ประจำเดือนนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ประจำเดือน เอ่อ กรกฎาคมนะฮะ ซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณด้วยนะครับ เอ่อ ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนา นะฮะ ขอให้มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิต ร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม อ่า เรามา ขออนุญาตทำนายดวงให้กับคุณก่อนเลยนะครับ ในเดือนนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย กรกฎครับ เดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไงบ้าง ใบแรก Five of Pentacles The Devil Nine of Pentacles Queen of Wands Six of Cups Prince of Cups นะฮะ Eight of Wands และสุดท้ายครับ Seven of Pentacles อ่ะในเดือนนี้นะครับ ผมมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะ มีการได้เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยล่ะ คนลัคนาราศีมังกรอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือว่าทำอะไรบางอย่างกับคุณในทิศทางที่มันดี แล้วทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ในทิศทางที่มันแฮปปี้มากขึ้นนะครับ ขออนุญาตย้ายไพ่นิดนึงนะ พอดีจัดมุมกล้องใหม่ ก็เลยจะได้แบบเออให้เห็นหน้าไพ่ด้วยนะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์กันมานอกรอบนะฮะ ที่จากลูกค้าที่มาดูดวงบอกว่าหนูอยากเห็นหน้าไพ่ค่ะ โอเคได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามให้เห็นหน้าไพ่นะฮะ อ่ะมาโอเค ในเดือนของกรกฎาคมเนี่ย ผมมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะครับ อาอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลอาจจะเป็นลูกหลานของคุณก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะต้องดูแลกันค่อนข้างมากพอสมควร อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องมีไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับผม ดิ้นรนในส่วนของเรื่องการหาเงินหาทองมาในช่วงนี้ค่อนข้างมากพอสมควร และอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องรถราของคุณโผล่ขึ้นมาด้วยเนี่ยอาจจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้หน่อยเถอะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับในช่วงเดือนนี้ แต่ถามว่ารายรับมีเข้ามาไหม ผมบอกได้เลยว่ารายรับมีเข้ามาเช่นเดียวกัน น่าจะมีข่าวดีนะครับในส่วนของเรื่องการเงินของคุณเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องลงแรงนะครับ เหนื่อยมากพอสมควรในช่วงเดือนนี้ ท่านใดที่มีการ planning การลงทุน ไม่ว่าทำธุรกิจใหม่เสริมเพิ่มเติมโดยเฉพาะในส่วนของอาชีพการค้าขายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะดีมากๆนะครับในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าจะไปส่งผลในช่วงปลายปลายเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เก็บแรงเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสะสมพลังงานของคุณเนี่ยหรือว่า active ตั้งแต่ต้นเดือนไปตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วก็ไปตอนปลายเนี่ยก็จะอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถส่งผลในทิศทางที่มันดีในส่วนของเรื่องการเงินของคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเรื่องการงานต้องระมัดระวังหน่อยนะในส่วนของเรื่องการเซ็นเอกสารนะครับการผูกพันธสัญญาอะไรกับใครในช่วงนี้ อาจจะต้องตรวจทานเอกสารให้ดีๆอาจจะเขาเรียกว่าบางท่านอาจจะไปเจอในส่วนของพวกคนกลโกงนะครับหรือว่าไปโดนในส่วนของพวกสัญญาทาสอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะทำให้เราต้องไป เสียมากกว่าที่จะได้อันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในส่วนของเรื่องการทำธุรกิจในช่วงนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับผมมองว่าช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับในส่วนของเรื่องงานของคุณค่อนข้างที่อาจจะโดนเปรียบเทียบอาจจะโดนติเตียนนะครับจากทางหัวหน้างานค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยล่ะอาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจในส่วนของเรื่องการงานแต่ว่าให้มองในส่วนของทิศทางที่มันดีนะครับกับตัวเองไว้แล้วก็มาปรับมาเปลี่ยนเป็นทิศทางให้แบบเป็นพลังบวกให้กับตัวเองเนี่ยจะดีมากกว่านะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหมือนได้รับโอกาสหรือได้รับการ ยื่นจากทางหัวหน้างานเนี่ยโดยที่เหมือนไม่ค่อยเต็มใจนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มองในทิศทางที่มันดีดีกว่าเนอะว่าเขายังมีงานให้เราทำนะครับอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็ยังดีกว่าบางท่านนะครับที่แบบเออตอนนี้เขาดิ้นรนหางานกันแต่ว่ายังไม่ได้งานจะดีกว่าเนอะ เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่า มองในทิศทางที่ เราหาความสุขให้กับตัวเองได้บ้างในบางโอกาสก็จะดีเช่นเดียวกันสำหรับบางท่านเนี่ยมีความรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับงานแน่นอนนะครับเหนื่อยหน่ายกับสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปทำไมมันไม่ออกดอกออกผลมันเหนื่อยอย่างเดียวแต่ว่าทำไมเราไม่ได้รับคำชมเลยหรือว่า งานไม่ส่งผลในทิศทางที่มันดีขึ้นกับเราเลยเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้เนี่ย เต็มที่กับงานไปแล้วไม่ต้องไปหวังคำชมดีกว่าไม่ต้องไปหวัง Gold Star จากหัวหน้าที่เขาจะมาให้คุณเต็มที่กับงานที่คุณรับผิดชอบเพียงแค่นั้นก็จะดีสุดแล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องทิศทางการเงินเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎผมมองว่า ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะผมบอกไปตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกเลยเพราะโดดเด่นขึ้นมากๆนะครับอย่างที่สองเนี่ยอาจจะท่านใดที่ เอาเงินไปลงทุนแล้วเหมือนกำลังรอในส่วนของเรื่องเม็ดเงินอยู่หรือว่าเป็นเงินตกเบิกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในช่วงเนี้ยจะได้นะครับผมบอกได้เลยว่าจะได้แต่อาจจะใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับใจเย็นๆนิดหนึ่งละกันแล้วก็ระมัดระวังในส่วนของเรื่องกระเป๋าตังค์นะครับระวังเรื่องการทำตังหายนะครับระวังเรื่องการแบบไปเที่ยวในสถานที่อโคจรแล้วแบบเหมือนพวกบางท่านที่แบบหยิบแบงค์ผิดทอนตังผิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดการที่แบบเหมือนสับเพร่าอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน นะครับบางท่านอาจจะมีในส่วนของเรื่องการที่ เอ่อใช้จ่ายเพื่อประทินอะไรบางอย่างให้กับตัวเองนะครับ หรือว่าซื้อของที่มันอู้ฟู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ หรือว่าจะเป็นการที่ไปเสริมสวยเสริมความหล่อให้กับตัวเองนะครับ หรือว่าจะไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเนี่ยในส่วนของเรื่องการซื้อเนี่ยอาจจะเกินในส่วนของเรื่องเม็ดเงินที่คุณใช้จ่ายมากจนเกินไปนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ อย่า อย่าเพิ่งอู้ฟู่ตอนนี้แล้วไปเหนื่อยในภายภาคหลังจะดีที่สุดนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพนะฮะ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังเลยนะ ระวังในส่วนของโรคที่เกี่ยวข้องกับทางอากาศให้ดีๆ โรคภูมิแพ้นะครับ แหมโควิด อ่า ตอนนี้ยิ่งมีนโยบายที่แบบไม่ให้ใส่แมสแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังให้ดีๆ มากขึ้นกว่าเดิมเป็นพิเศษ มีเกณฑ์การที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็ระวังในส่วนของเรื่องผื่นภูมิแพ้นะครับ แล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับทาง เอ่อ เพศสัมพันธ์นะครับ ในช่วงนี้ให้ดีๆนะครับ สำหรับใครที่ เอ่อ ยิ่งเป็นคนโสดแล้วแบบเหมือนไปโดน one night stand มาอะไรอย่างนี้นะฮะ อาจจะเจอแจ็คพอตในเชิงที่ไม่ดีก็ได้นะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะ ในส่วนของเรื่อง sexual ของคุณในช่วงนี้นะครับ เอ่อ มีเรื่องการปวดบ่าปวดไหล่อันนี้มาตามปกตินะ แต่ผมมองชัดเจนมาที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อซะส่วนใหญ่ อันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ อาจจะไปออกกำลังกายมากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย อาจจะทำให้มันมีการกล้ามเนื้ออักเสบอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ต้องระวังไว้หน่อยนะครับ ในส่วนของเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ต่อมานะฮะ เป็นในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะครับ คนโสดกรกฎเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณน่าจะมีคนที่เข้ามาแล้วแหละนะครับ แต่ว่า เอ่อ ผมมองว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเชิงที่จะดีสักเท่าไหร่ หนึ่งอาจจะไม่ถูกสเปค สอง เราอาจจะเข้าไปในส่วนของช่วงเวลาที่มัน ไม่ถูกที่ถูกเวลานะครับ แล้วเขาค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่พูดจาเก่ง หรือว่าเป็นคนที่โน้มน้าวคุณเก่ง แล้วบางทีการที่แบบไปพบไปเจอกันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนัก บางทีคุณอาจจะไปเป็นมือที่สามเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย ช่วงนี้ต้องหวงแหนเนื้อหวงแหนตัวให้ดีๆนะครับ อาจจะไปเจอแจ็คพอตในทิศทางที่มันไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของคนที่สถานะ ซับซ้อนกันมากดีกว่า คนที่สถานะซับซ้อนเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว มีเกณฑ์การได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับ ชัดเจนมากขึ้น อาจจะตกลงการกันเป็นแฟนกัน คุณรอโอกาสนี้มานานแล้วนะครับ เอ่อ ต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องอารมณ์แค่นั้นเองนะครับ การจู้จี้จุกจิกการนอย การแบบ เอ่อ อีกฝ่ายหนึ่งทำให้ถูกไม่ถูกใจอะไรเงี้ย แล้วเกิดการง้องอนอะไรเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมมองว่าน่าจะมีข่าวดีทิศทางที่ดีสำหรับคนที่สถานะซับซ้อนกันอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะฮะ อืม ต่อมาเรามาดูคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วกันบ้างดีกว่า และดูแล้วคุณน่าจะได้ของชิ้นใหญ่จากแฟนในช่วงนี้นะครับ บางทีอาจจะเป็น เอ่อ ของที่แบบคุณอยากจะได้แล้วคุณเคยไปเกริ่นอะไรอย่างนี้กับแฟนไว้นะครับ และดูแล้วน่าจะมีอะไรบางอย่างดีๆเกิดขึ้นกับคู่รักของคุณ น่าจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบุตรของคุณในช่วงนี้นะครับ ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีๆ แล้วก็สำหรับท่านใดที่แต่งงานกันมานานแล้ว เอ้ย เป็นแฟนกันมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงาน น่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้น อาจจะมีการที่ไป เอ่อ เซ็นสัญญานะครับ ตกลงแต่งงาน หรือว่าท่านใดที่บอกว่าไม่ได้มีกรณีอย่างนี้ ผมก็มองว่าน่าจะมีบางกรณีที่คู่ของคุณอาจจะได้มีการทำธุรกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน ซึ่งเป็นของชิ้นใหญ่ร่วมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ น่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแหละนะฮะ สำหรับท่านใดที่เลิกรากับแฟนไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว เลิกลากันไปแล้ว ผมมองว่าตัวคุณเองยังรอโอกาส ยังรอความหวังจากเรื่องความรักครั้งนี้อยู่นะครับ เพราะว่าแลดูแล้วหน้าเขาจะเป็น love of my life ของคุณเลยอะนะฮะ น่าจะแบบ เอ่อ ยังรอโอกาส ยังรอให้เขากลับมาเจออย่างเงี้ย ผมมองว่าณตอนนี้เนี่ยคุณควรอยู่กับเนื้อกับตัวเองนะครับ แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว ยังรอหวนโอกาส ที่มันจะได้หวนกลับมาเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าต้องปรับเนื้อปรับโฉมของตัวเองให้มันดีๆ บางทีอาจจะมีข่าวที่มันเป็นในทิศทางที่ดี สิ่งที่คุณอยากจะให้มัน เป็นก็ได้นะครับ เร็วๆนี้นะครับ อ่ะ คำแนะนำนะครับ ในส่วนของเรื่องความรัก สำหรับคู่ของคุณนะครับ ในบางคู่เนี่ยอาจจะต้องมีการแยก มีการพลัดพรากจากกัน แล้วอาจจะทำให้ เขาเรียกว่าเหมือนบางทีบางโอกาสเนี่ยมันเขาเรียกว่าได้ลองไปศึกษาได้ลองไปทบทวนในจิตใจของคู่ของคุณแล้วเนี่ยเมื่อเรารู้สึกว่าเออเขาใช่สำหรับเราหรือว่าเขาโอเคสำหรับเราแล้วเนี่ย เมื่อได้กลับมาเจอกันแล้วเนี่ยเรายังรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับมันจะเป็นช่วงที่อาจจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วสิ่งอะไรในช่วงนี้เนี่ยนั่นจะมี passion ในส่วนของเรื่องความรักของคุณน่าจะดึงให้มันมีความสุขอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับคู่ที่ไม่ได้แยกจากกันนะครับ พยายามเติมความรักเติมความหวานของคู่คุณนะครับน่าจะมีสิ่งดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับกับคู่คุณเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะผมขอดูนิดหนึ่งนะฮะในส่วนของ เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอเค เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเดือนกรกฎาคม มีเลขห้า มีเลขเก้า มีเลขเจ็ด นะครับ มีเลขห้ามีเลขเก้ามีเลขเจ็ดเด่นมากนะครับที่เลขห้าและเลขเก้านะครับลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับในส่วนของเลขนำโชคที่ผมจะให้คุณในเดือนนี้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็สำหรับเลขในรถของคุณเนี่ยบางท่านนะฮะเลข รถที่คุณใช้อยู่ประจำอาจจะนำโชคมาให้กับตัวคุณก็ได้นะครับ ในส่วนของการแนะนำเรื่องการทำบงทำบุญนะครับในช่วงนี้นะฮะผมแนะนำให้คุณทำบุญกับ คนที่ยากไร้คนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิที่เขาต้องการเงิน support อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าโรงพยาบาลสงฆ์วัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะครับ มูลนิธิเด็กพิการซ้ำซ้อนคนแก่คนชรานะครับได้หมดเลยนะครับอย่างที่สองทำบุญเสร็จแล้วนะครับหาโอกาสนะฮะเข้าวัดไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเติมน้ำมันตะเกียงก่อนที่จะ จุด ไปไหว้พระเนี่ยไปเติมเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณ จุดธูปจุดเทียนจากตะเกียงที่คุณได้ไปเติมเนี่ยจะยิ่งดีมากๆนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดที่หาโอกาสนะครับ ไปทำบงทำบุญได้เนี่ยทำบุญกับเด็กจะยิ่งดีมากๆนะครับ หรือว่าท่านใดที่สูงอายุอยู่แล้ว ผมแนะนำให้ทำบุญกับเด็ก ถ้าท่านใดที่ยังเป็นเด็กอยู่ยังวัยรุ่นอยู่ให้ทำบุญกับคนแก่ จะยิ่งดีมากๆนะครับ ในช่วงนี้ผม ก็เท่าที่มองดูมีเตือนแค่นี้แหละ อย่างอื่นไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นกังวลใจมากมายนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วย กดติดตามช่องกันไว้นิดนึงนะครับผมจะขอบคุณมากนะครับ และเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะฮะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ